วันนี้เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ที่หน้าเสาธงชาติโรงเรียน JC.Baninplang นายสัญลักษณ์ ลุสิดา ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้เป็นประธานมอบเกียรติบัตรและของรางวัลให้แก่นักเรียน ที่มีผลงานการบันทึกการอ่านสูงสุดประจำเดือนมิถุนายน 2568 เพื่อสนับสนุนโครงการส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2568 ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ต้องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้ดีขึ้น เป็นการสนับสนุนนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 นโยบาย Teach Less Learn More for Happiness โดยทางโรงเรียนจะดำเนินการจัดกิจกรรมดังกล่าวนี้ตลอดปีการศึกษา 2568 ขอขอบคุณคณะครูบุคลากรทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันส่งเสริมและสนับสนุนการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนมา ณ โอกาสนี้